สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ธาตุลมนะคะ คนโสดชาวราศีกุมภ์ และใครที่รอคอยอะไร เรามาดูกันว่าการรอคอยของคุณกำลังจะจบลงแบบใดในเรื่องราวของความรัก ขอพลังงานชาวราศีกุมภ์ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ขอพลังงานชาวราศีกุมภ์ธาตุลม การรอคอยของคุณกำลังจะจบลงแบบใดในเรื่องราวของความรักค่ะ ขอ energy ชาวราศีกุมภ์ <laughs> ใจเย็นๆนะ ชาวราศีกุมภ์ ว้าว The Lovers พลังงานความรัก ช่วงนี้นะคะจะเห็นพลังงานของ หมายเลข 0609 เรียกได้ว่า The Lovers เกิดขึ้นเป็นสายของ Gemini นั่นหมายถึงพลังงานแห่งราศีเมถุนธาตุลม คือ Energy ของคุณกำลังดึงดูดความรัก แน่นอนค่ะธาตุลมอยู่แล้วนะคะ เมถุนตุลกุม เพราะฉะนั้น Energy ของธาตุกุม คุณกำลังได้เจอความรักที่เป็น The Lovers คือ Connection Soul Contract หรือว่าพลังงานของ Twin Flame นั่นก็คือแฝดนั่นเองนะคะ ใคร บางคนที่อยู่ไกลจากคุณ ใครบางคนที่เป็นความรักที่ลึกซึ้งนะคะ ที่มีเรื่องราวของการแรงดึงดูดหรือว่า intense มากๆของความรู้สึกของจิตวิญญาณ นั่นก็คือเขากำลังเดินทางมาหาคุณ และเรียกได้ว่าคุณกำลังพบเจอคนในฝัน สาวในฝัน หนุ่มในฝันที่รู้สึกถึงการรอคอยมานานแสนนานมากๆ ทรายคำหวานของคำว่ารักโรแมนติกเกิดขึ้น นั่นหมายถึงคุณจะได้ออกเดทกับใครคนนี้ในท่ามกลางความโรแมนติกของ ทะเลนะคะ พระอาทิตย์ตกหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันมีช่วงเวลาฮันนีมูนบางสิ่งในเรื่องของภูเขาน้ำหรือว่าทรายของ The Sun นั่นคือ Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine ที่กำลังได้พบเจอกัน ที่กำลังได้ตกหลุมรัก หรือว่ากำลังที่จะได้ สัมผัสกับ อะไรที่มันลึกซึ้งการตื่นรู้อะไรบางอย่างระหว่างกันและกันนะ ชาวราศีกุมภ์สวยงามมากๆ รู้สึกบางอย่างว่าเหมือนกับ คุณก็อาจจะได้เจอพลังงานของลม พลังงานของน้ำ พลังงานแห่งไฟ และก็พลังงานแห่งดิน นั่นไง นั่นไงชาวราศีกุมภ์ขนลุกมากๆเลย นี่คือ King of Pentacles แล้วก็ Six of Wands ที่พูดยังไม่ทันขาดคำว่าพลังงานแห่งดิน แล้วก็พลังงานแห่งไฟ เขากำลังจะกลับมาหาคุณ คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังเจอใครที่เขาก็รอคอยคุณมากๆ กับการรอคอยที่กำลังจะอยากให้มันจบลงเหลือเกิน เพราะเขาอยากแต่งงานกับคุณ เขากำลังเดินทางมาหาคุณ คุณกำลังได้เจอใครที่อยู่ไกลจากคุณมากเลย และเขาคนนี้เป็นคนที่มีความดื้อ มีความอีโก้ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่ระดับเจ้านายระดับบอสนะคะ หรือว่าเป็น คนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองมากๆเลย Six of Wands ทำอะไรต้องดูจริงจัง ดูดี ดูมี power คนคนนี้ดูมี power มาก เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ friendly sexy แล้วก็เหมือนกับว่าเขามาพร้อมกับความจริงจัง ไม่ได้มองความรัก ไม่ได้ตามหาความรัก ไม่ได้มองหาความรักแบบเล่นๆ จริงจังในความรัก จริงจังในทุกอย่างในชีวิต แล้วก็ เห็นคุณค่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ เป็นคนที่ดีมากๆนะคะ เหมือนกับเขา และคุณมีความ ละม้ายคล้ายกันเหมือนกัน เขาดูหุ่นดี ดูดีมีเสน่ห์ ดูสูง ดู smart ดู เป็นแนวยุโรปหรือว่าเอเชียวินเทจแบบนี้ ชาวราศีกุมภ์การรอคอยของคุณกำลังจะจบลงแบบใด Two of Wands ว้าว คุณกำลังที่จะได้ commitment คุณกำลังได้แต่งงาน หรือคนโสด คุณกำลังได้ออกเดทครั้งแรก รักแรกพบกำลังจะเกิดขึ้นกับใครบางคนที่อยู่ไกลจากคุณ คุณกำลังพบเจอความสัมพันธ์ที่ เขา เข้าหาคุณ เขารู้จักคุณแบบ ธรรมชาติ รู้จักกันและกันแบบศึกษาดูใจกันในระยะเวลาที่สุกงอมจริงๆ นั่นก็หมายถึงว่าความสัมพันธ์ของคุณกว่าที่จะได้ ลึกซึ้งหรือว่าสนิทสนมกันจริงๆนะคะ ก็คือเลย 2 ปี หรือว่าจะขยับสถานะแต่งงานสุกงอมในความสัมพันธ์กันก็คือ 6 ปีนั่นเอง นั่นคืออาจจะมีเรื่องราวเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เขาจะมองความสัมพันธ์คุณในระยะยาว long term relationship มองเป็นคู่ชีวิต คุณกำลังได้เจอคู่ชีวิตนะ คุณกำลังได้เจอความรักที่ทำให้คุณต้องโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ที่อาศัย หมายถึงว่าอนาคตของคุณจะเปลี่ยนในเรื่องราวของความรัก ความรักแท้ของคุณจะเกิดขึ้น แต่ สิ่งใหม่ๆใน chapter ต่อไปของความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นก็คือการได้จากความรัก จากการรู้จัก จากการเรียนรู้ กลายเป็น step ต่อไปคือเป็น ความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เติบโตมากขึ้น สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน เติบโตไปด้วยกัน เพราะว่าคุณกับเขาอาจจะอายุไล่เลี่ยกัน หรือว่าเขามากกว่า ก็จะทำให้คุณรู้สึกว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น รอคุณเติบโต รอแล้วก็รอคอยคุณได้ เขาไม่รีบในความสัมพันธ์เลยคนคนนี้ มาช้าและใจเย็นๆมาก แต่มั่นคงมากรักเดียวใจเดียว ชาวราศีกุมภ์ การรอคอยของคุณที่กำลังจะจบลงนะคะ Justice เกิดขึ้น Two of Swords เกิดขึ้น คุณกำลังได้เจอคู่รักคู่แท้คู่ชีวิตที่สมน้ำสมเนื้อมากๆ เหมือนราวกิ่งทองใบหยกเลยนะคะ และเรียกได้ว่าคุณกำลังเจอคู่ชีวิตที่เท่าเทียมซึ่งกันและกัน แฟร์ๆ หุ้นส่วนชีวิต คู่รัก เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่ให้กำลังใจคุณได้ เป็นคน support คุณได้ เป็นคน heal คุณได้ heal อะไรที่คือสามารถเขาจะสามารถให้กำลังใจคุณได้ ให้แง่คิด ให้พลัง ให้ความคิด ให้ความปกป้อง เขาจะปกป้องคุณ เขาจะดูแลคุณ เขาจะทนุถนอมคุณ เขาจะเซอร์ไพรส์คุณ เขาสามารถเซอร์ไพรส์ดูแล support คุณได้ทั้งชีวิตค่ะ บอกได้เลย และถ้าเขาอยู่ไกลจากคุณ เขาต้องพาคุณไปอยู่ด้วย คุณจะเจอใครที่เขา respect คุณ เคารพคุณทั้งหัวใจ ตกหลุมรักคุณรักแรกพบกำลังเกิดขึ้นกับคุณ และสัญญาณบางอย่างจาก intuition ของคุณ คุณจะได้เรียนรู้ intuition ของเขา จะได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างจากเขา และเหมือนกับว่าถ้ามันเป็นพลังงานของ Two of Wands พลังงานของคู่แท้คู่ชีวิต พลังงานจิตวิญญาณที่พากันตื่นรู้ พลังงานจิตวิญญาณที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน การตื่นรู้มุมมองไลฟ์สไตล์ชีวิตที่เหมือนกันบอกได้เลยค่ะว่าคุณจะเหมือนกับว่า คุณต้องฟังเสียงหัวใจคุณเอง ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวคุณเอง ฟังเสียง intuition ของคุณ ถ้าเป็น twin flame คุณก็ต้องฟังเสียง intuition ของคุณ เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้เกิดความโดดเด่น เกิดความเปลี่ยนแปลง เกิดการฮิวใจของคนทั้งสองคน ฮิวใจเรื่องจิตใจภายในที่เคยเจ็บปวด ฮิวใจทุกเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ความคิด การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เพราะขึ้นเป็น The Star บางสิ่งบางอย่างที่กำลังสะท้อนให้คุณได้รับรู้พลังงานที่คุณสูงค่าสูงส่ง คือไม่ได้แบบ คือสูงส่งสูงค่าซึ่งกันและกันของคนทั้งสองคนนะคะ ก็คือไม่หวือหวาในความรักแต่มั่นคงมั่งคั่ง แล้วก็รักเดียวใจเดียว Beyond เป็น Royal Heart หัวใจที่จงรักภักดีมากๆเลยทีเดียว เขามีเสน่ห์ค่ะคนนี้ มีเสน่ห์ friendly ดูมีเอกลักษณ์ แล้วก็มีความยุติธรรม ชอบความท้าทาย สวยงามมากๆ การรอคอยของคุณกำลังจะจบลงแบบใด ชาวราศีกุมภ์ The High Priestess คุณมี energy ของคุณ คุณมีขอบเขตในความสัมพันธ์ของคุณ แต่เขาคนนี้จะมาพังทลายขอบเขตของคุณ บอกได้เลยค่ะว่า Ace of Swords เกิดขึ้นอีกครั้ง นั่นหมายถึงว่า แล้วก็ King of Swords เกิดขึ้น ขออภัยค่ะ Queen of Swords นั่นหมายถึงคุณมีขอบเขตของคุณ คุณมีการปิดกั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณก็ตาม แต่เขาคนนี้จะทำให้คุณเปิดใจ Four of Pentacles The Hierophant เขาจะทำให้คุณเปิดใจ เขาจะทำให้คุณพังทลายกำแพงของตัวคุณเอง ไม่ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นความรักครั้งใหม่ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า เขาจะพังกำแพงของคุณ เพราะนี่คือ The High Priestess Seven of Cups แล้วก็ King of Wands คุณกำลังเจอใครที่เขาสวยเซ็กซี่ดูสวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ หรือว่าเป็นคนที่ลึกลับน่าค้นหา เขาจะจีบคุณให้ได้ เขาจะเข้าหาคุณให้ได้ เขาจะปกป้องคุณ เขาจะ action คุณ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหน Four of Pentacles Knight of Swords เพราะเขากล้า เขากล้า เขาเด็ดเดี่ยว เขามีความเป็นผู้นำ เขาเป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีที่เขามั่นคงและ strong energy ของตัวเองมากๆ เขามีอะไรที่จะ offer คุณเยอะมาก เขามีอะไรที่เซอร์ไพรส์ให้คุณได้ประหลาดใจและแปลกใจมากๆกับคนคนนี้ เพราะฉะนั้นขอบเขตที่คุณมีสิ่งที่คุณปิดกั้น คุณจะถูกคลายลงไปเรื่อยๆ ด้วยวันเวลาแล้วก็การกระทำคำพูดระยะทางระยะเวลาของเขา คุณกำลังได้ The Hierophant คุณกำลังเจอพลังงานของ Divine Masculine ที่กำลังทำให้ Divine Feminine ของคุณนะคะ ตื่นรู้บางอย่าง เข้าใจบางอย่าง แล้วก็ยอมเปิดเผยความรู้สึกความในใจบางอย่าง มีอะไรบางสิ่งอย่างที่เหมือนกับว่าสอนให้กันและกันได้เรียนรู้กับอะไรบางสิ่งในการพบเจอกันตั้งแต่ครั้งแรก Knight of Swords เรื่องราวปาฏิหาริย์ความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นกับคุณ เขารู้สึกถึงคุณและอธิษฐานถึงคุณ บางท่านรอคอยจังหวะการขยับสถานะความสัมพันธ์ แต่การขยับสถานะ การแต่งงาน การ commitment คือการเริ่มต้นใหม่ใน part ต่อไป ราศีกุมภ์ การรอคอยของคุณกำลังจะจบลงแบบใด ขอพลังงาน Romance Doorway Doorway ค่ะ New Opportunity ประตูเปิดแล้วนะคะ Love flows to you ความรักกำลังมาหาคุณ ประตูแห่งเวลาความรักเปิดจริงๆนะคะ เหมือนกับว่าคุณจะได้เปิดหัวใจของคุณ เปิดโอกาสให้ตัวคุณได้เรียนรู้ ได้พบเจอความรักที่เป็นเรื่องราวของความลึกซึ้งของความรักความสัมพันธ์ นี่คือ emotional baggage can คือความรักอะค่ะ มันอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องแบกรับ อะไรที่รู้สึกว่ามันหนัก ปล่อยมัน วางมันลงนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันจะต้องไม่หนักไม่พยายาม มันจะต้องค่อยๆใช้ความรู้สึกที่บ่มเพาะไป บ่มเพาะให้เติบโต เพราะฉะนั้นวางมันลง แล้วก็ลองเรียนรู้ ลองเปิดใจกับความสัมพันธ์กับคนที่คุณกำลังจะได้เจอกับความรักที่คุณตามหา อะไรที่จะจบลงกับการรอคอยของคุณ Together เขากำลังมาหาคุณ คุณและเขาจะหากันจนเจอ Toxicity นะคะ คุณกำลังได้เจอใครที่เขารู้สึกว่า ได้ คุณกำลังได้เจอ คนรักที่มาจากคำว่า เพื่อน จริงๆ เหมือนกับว่าคุณกำลังได้เจอ ไม่ว่าคุณจะเจอเขาผ่านช่องทางใดก็ตาม คุณจะได้ยินคำว่าเพื่อน หรือคุณจะได้เรียนรู้ความสัมพันธ์กันแบบ standard นะคะ คำว่าเพื่อน เขากำลังมาหาคุณ Toxic relationships เกิดขึ้นเสมอ เพราะฉะนั้น self worth จงเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็จงเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวคุณเอง คุณและเขาเหมือนต่างคนต่างมาสอนให้ได้เปิดใจเรียนรู้กับความรักสัมพันธ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้น หรือเข้ามา เป็นบางสิ่งที่สอนให้กันได้ เรียนรู้กับคำว่าความรักรักแท้ แล้วก็การให้อภัย แล้วก็ความรักนิรันดร์ Highway ความรักระยะไกลกำลังเดินทางมาหาคุณ DY Timing นะคะ ทำไมไพ่ออกมาอีกแล้วนะคะทุกคน นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใครบางคนจะเข้ามาเหมือน The Star You deserve in love จงเป็นตัวของตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณได้เจอเขา การสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองทำให้ผลักทุกอย่างออกไป เพราะฉะนั้นเชื่อใน Divine Timing ใครบางคนโดดเด่นมาพร้อมกับคำว่า เวลาอันศักดิ์สิทธิ์จะพิสูจน์ให้คุณได้รู้ว่าความรักครั้งนี้คือคุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้เจอคนที่คุณอธิษฐาน คนที่คุณรอคอย และเซอร์ไพรส์มากๆ ชาวราศีกุมภ์ทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มต้น กับการรอคอย นี่คือ เขากำลังเดินทางมาหาคุณกับความรักที่แตกต่างและไม่เหมือนใคร เชื่อในเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในความหวังในความรักของคุณ Knight of Swords ใครบางคนจะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว Five of Swords มีคนต้องการติดต่อพูดคุยและสื่อสารกับคุณ ว่าเขา ต้องการพบเจอกับคุณ การเดินทางของห้วงเวลามาถึงแล้ว คุณจะได้สัมผัสกับใครบางคนที่คุณรู้สึกว่ารอคอยมานานแสนนาน ขออีกสัก 2-3 ใบ ทำไมถึง เหมือนติดอะไรอยู่ Secret มีบางสิ่งบางอย่างที่ ที่คุณจะได้เจอเหมือนใครบางคนกำลังมาสารภาพความรักความในใจกับคุณนะ Secret และ Apology รักแท้กำลังมาหาคุณเหมือนกับว่าเขาคือรักแท้ของคุณและรักแท้ในครั้งนี้ค่ะ บอกได้เลยค่ะว่ามันเป็นความรู้สึกของการผูกติดบางอย่าง ผูกติดบางอย่างโดยการที่คุณจะได้แกะอะไรบางอย่างของตัวเองออกไป และเหมือนกับว่า คุณจะได้เลือกได้ตัดสินใจกับอะไรเก่าๆเดิมๆและทิ้งอะไร ที่เป็น ตัวของคุณเอง ให้ได้พบเจอกับความรักที่ เป็นคำว่ารักแท้ที่เกิดขึ้น True Love เมื่อคุณให้อภัยตัวเอง เมื่อคุณรักแล้วก็เคารพตัวคุณเอง คุณจะได้พบเจอ Divine Masculine ที่เคารพคุณและก็รักคุณ และอธิษฐานแล้วก็ขอถึงคุณ The Hierophant นี่คือความลับของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ใครบางคนต้องการมาพิสูจน์ความรักกับคุณ นี่คือสัญญาณของ True Love Deep Connection ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ชาวราศีกุมภ์ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเลยที่คุณจะได้เจอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น พิสูจน์ทางเวลา พิสูจน์ทางระยะทาง พิสูจน์ทางการกระทำ แล้วก็การให้อภัย การอภัยซึ่งกันและกัน และคุณกำลังที่จะได้เจอรักแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ